สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ ในแบบ Anime Adventure นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็ตั้งใจจะมาสุ่ม Metal Knight นะครับ ผมไม่รู้ว่าในการ์ตูนเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ในไอ้ตู้เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า ผมก็รอไอ้เนี่ยมานานมากเลยนะครับ Metal Knight อะตอนนี้เก็บเพชรได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แล้วนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปก็เก็บมาเรื่อยๆ มันก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ Battle Pass ผมก็ได้ฮันจิมาแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนละกันนะครับ ผมก็จะแบบเร่ง speed ด้วยนะครับ เวลาสุ่ม โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองสุ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็เติม วี พี ไปแล้วนะครับ มันก็น่าจะประหยัดเพชรขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะได้ Metal Knight หรือเปล่านะครับ สี่หมื่นห้าพัน เลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้นี่โคตรดวงซวยเลย เอ้ยเดี๋ยวผมขอเปิดอันนี้ก่อน ลืมเปิดเลยนะครับ อยู่ไหนว่า lucky อะ lucky potion นี่นี่นี่อันนี้นะครับ กด use ไปเลยปึ๊บแล้วจากนั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มแล้วก็จะเร่ง speed นะครับ เอ้ย เมื่อกี้แค่อะไรสี่ร้อยเพชรแรกก็ได้โหนดขาวแล้วนะครับ แต่โหนดขาวผมไม่รู้มันดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้คาเนกิ shiny มาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ต้องการสองตัวนี้ครับ ตอนนี้ผมต้องการ Metal Knight นะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องออกตัวที่ไม่ได้อยู่ในตู้แน่ๆเลย ไม่ไม่ได้ออกตัวที่ไม่ใช่ Metal Knight แน่ๆเลยนะครับผมว่าสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมจะเร่ง speed ด้วยนะครับ shiny อีกแล้วนะนะได้แล้วได้แล้วทุกคน ผมได้แล้วนะครับ โอ้โหเอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้ได้แล้วนะครับโอ้โหได้มาสองตัวเลยได้อะไรเมื่อกี้ ได้ Metal Knight กับอีกอีกตัวหนึ่งอะไรวะ ไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้นะครับ โอ้สุ่มแค่สอง roll ได้ตั้ง เอ้ย ไม่ใช่สอง roll ดิ สุ่มได้ตั้ง สุ่มตั้งเขาเรียกแปดร้อยเพชร ได้อะไรอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ มันชื่ออะไรอะคาตาคุริ แล้วก็ Metal Knight เอ้ย สุ่มแป๊บเดียวได้เลยนะครับ แค่ไม่กี่เพชรเอง ประมาณ สองพัน เพชรหรือเปล่า สี่พัน สี่พัน สี่สามสิบสอง ประมาณ พันหกร้อยแล้วกันครับ ตีซะว่า พันหกร้อย เพชร ไม่แน่ก็ พันสองร้อย เพชรนะครับ สุ่มแค่นี้ เอ้า สุ่มแค่สองรอบได้เลย เปิด Lucky Potion ด้วยนะครับ โห สุ่มไปประมาณ แปดร้อย เพชรป่ะครับทุกคน เออแปดร้อย เพชรเนี่ยได้มาสามตัวเลยนะครับ แล้วก็อีก สี่ร้อย เพชรเป็นพันสอง ไอ้พันสองร้อย ไอ้พันสองร้อยเพชรรอบสุดท้ายเนี่ยมันได้อะไรอ่ะ พันสองร้อย เพชรรอบสุดท้ายเมื่อกี้ผมเผลอกดลั่นไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เปิด auto click อยู่นะครับ อันนี้คืออะไร gift shop อ๋อ อันเนี้ย ผม เดี๋ยวผมค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเอาตัวอะไรลงทีมดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้แค่นี้อยู่ ใช้คุณคิโอล่า ทอ แล้วก็คิงนะครับ คิงน่ะมาจากเรื่องเจ็ดเจ็ดเจ็ดบาปป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเจ็ดบาป แล้วก็อุนคิโอล่าเนี่ย มาจากเรื่องบีดนะครับ อันนี้ทอผมไม่รู้นะครับ ว่ามาจากเรื่องอะไร เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ดูแอนิเมะแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเออนะครับ ไม่ได้ดูแล้ว เอ้ยทำไมมันเป็นหัวกะโหลกอ่ะ เอ้ย เป็นรูปกระดูกกระดูกหัวกะโหลกอ่ะ มันคืออะไร อ๋อ มันน่าจะเป็นไอ้นิสัยเนี่ย curling curling เหรอ นิสัยแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะครับ ผมก็มาสุ่มแค่นี้นะครับ เป็นแค่คลิปสั้นๆที่มาสุ่ม เออ มาสุ่มอะไรอะสุ่มตัวนะครับ มันจะเป็นแค่คลิปสั้นๆแค่นี้เองนะครับ คลิปก็แค่สามนาทีเองนะครับ แล้วก็มันมีอะไรให้ผมทำอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ Metal Knight มัน evo ได้นี่หว่าจำได้ว่ามัน evo ได้นะครับ ผมขอดูก่อนว่ามันใช้อะไร evo บ้าง แบบนะครับ Metal Knight evo อ๋อใช้นี้ Full Power Core เอาจากไหนอะผมไม่แน่ใจว่าเอาจากไหน มันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack แล้วก็บวกโดน Arsenal นะครับ แล้วก็โมจิอะไอคาตาคุริเนี่ย เอ้ย อันนี้ก็ evo ได้ ใช้ Devil Fruit กับคัพเค้ก คัพเค้กเราต้องเอาจากไหน อ๋อ อันนี้ craft ได้นะครับ มันเขียนว่า craft อยู่ ไหนลองไปดูดิ คัพเค้ก คัพเค้ก นี่นี่นี่ อ๋อ ใช้ โอ้โหผมว่ามันก็ใช้ของเยอะอยู่นะเนี่ย เอ้ย แต่ว่ามันตี slow นะครับ มันก็ดีตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ตัว slow ก็คือไอเอมิเลียนะครับ ซื้อมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องซื้อ มันก็มีแค่นี้นะครับ เอ้ย โอเค ไม่มีอะไรขายแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ